ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตรวจเยี่ยมจุดปฏิบัติการตรวจค้นหาโควิดเชิงรุกในพื้นที่อำเภอบางปะอินเพื่อพบเร็วรักษาเร็วป้องกันการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ครับ นายพานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในการตรวจค้นหาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เชิงรุกที่หอประชุมอำเภอกำนัน หอประชุมอำเภอบางปะอินหลังเก่านะครับโดยการค้นหาผู้ป่วยเชิงรุก Active Case Finding พื้นที่อำเภอบางปะอินครั้งนี้เป็นการคัดกรองพ่อค้าแม่ค้าในตลาดทรัพย์สินพระมหากษัตริย์หลังมีไทม์ไลน์ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ได้เดินทางมาใช้บริการในตลาดดังกล่าวโดยตั้งเป้าเอาไว้ ห้าร้อย คน แบ่งออกเป็น สอง รอบ รอบละ สองร้อยห้าสิบ คน เพื่อป้องกันการแออัด และป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยากล่าวว่าสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นมีผู้ป่วยสะสมรวม สี่สิบเอ็ด รายนะครับ รักษาหายแล้วจำนวน สามสิบหก ราย โดยทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะมีการจำแนกกลุ่มผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ออกเป็น สาม กลุ่ม ได้แก่กลุ่มสมุทรสาคร กลุ่มผู้มีกิจกรรมที่ภาคตะวันออก และกลุ่มอ่างทอง ซึ่งกลุ่มใหญ่ก็จะเป็นผู้ที่เดินทางไปที่บ่อนไก่จังหวัดอ่างทองครับทางนี้สำนักงานสาธารณสุขได้นำผู้สัมผัสติดเชื้อกลุ่มเสี่ยงทั้งหมดเข้าตรวจและทำการรักษาที่โรงพยาบาลแยกโรคอำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และครบวงรอบของการแพร่ระบาดแล้ว แต่อย่างไรก็ตามนะครับทางจังหวัดก็ยังคงเดินหน้าค้นหาผู้ป่วยเชิงรุก หากมียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มนะครับขอให้ประชาชนอย่าได้กังวลใจ ถือว่าเป็นประสิทธิภาพของทีมสาธารณสุขในการตรวจค้นหาเพื่อนำเข้าระบบการรักษาที่หอแยกโรคต่อไป